สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกหนึ่งวันนะคะครูอ้อย
ค่ะ
อ่า ที่เราได้มีโอกาส อ่า เพื่อจะรำลึกถึงความหลัง สามสิบ กันยายนมาอีกแล้ว อ่า ช่วงนี้ก็คือถือว่าเป็น อ่า ช่วงยุคโควิดนะคะ ยุคโควิดระบาดทั่วโลกเลยก็ว่าได้ การจัดงานเกษียณของพวกเราก็ยังคงมี แต่มีอยู่ในเขาเรียกว่าเกษียณออนไลน์
ค่ะ
ค่ะ เกษียณออนไลน์นะคะ ตรงนี้คือเราต้องจัดนะด้วยความเคารพปูชนียบุคคลนะคะ ก็คือทั้งหกท่านนะคะ ที่เกษียณอายุราชการ ครูอ้อย ครูอ้อยวันนี้แต่งตัวสวยนะคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ครูอ้อยค่ะ เราก็ไม่ได้เจอหน้าค่าตาคณะคุณครูนานแล้ว ทำยังไงดีเราถึงจะได้เจอพวกท่านล่ะคะ
ใช้โปรแกรมที่เราสอนนักเรียนไงคะ Google Meet ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อใช้ได้เหรอ
ใช่ค่ะ ได้สิคะ
เหรอ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะครูอ้อย
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ คุณครูขามาแล้วนะคะ ครูขาหนูจะขอประวัติส่วนตัวคร่าวๆนะคะ เริ่มจากคุณครูแสงจันทร์ก่อนนะคะ
ประวัติส่วนตัวนะคะ เป็นคนอำเภอบ้านผือนะคะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษานะคะ ระดับประถมคือบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านผือนะคะ จังหวัดอุดรธานี ปวช ปวส นะคะ อยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ในขณะที่ทำงานอยู่ ก็ไปเรียนเพิ่มเติมที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย
เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ ที่บ้านโนนนกหอ ตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานีค่ะ ประวัติการศึกษานะคะ ป หนึ่ง ถึง ป สี่ ที่โรงเรียนบ้านโนนนกหอ ตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ป ห้า ถึง ป เจ็ด โรงเรียนบ้านสร้างคอม ตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี มศหนึ่ง ถึง มศสาม ที่โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี มศสี่ มศห้า ที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศ ปวช ปวส ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาตรีที่ วิทยาลัยครูนะคะวิทยาลัยครูอุดรธานีนะคะ เอกบรรณรักษศาสตร์นะคะ ระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เอกหลักสูตรและการสอนนะคะ
เกิดอยู่ ตูมใต้กุมภวาปี ได้สามขวบก็ย้ายมาที่ตำบลหมากแข้งนะคะเรียน อนุบาลจนกระทั่งถึงป เจ็ดที่โรงเรียนบ้านหมากแข้ง เรียน มัธยมศึกษาตอนต้นนะคะมศต้นอยู่ที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศนะคะมศหนึ่งถึงมศสาม แล้วก็เรียนมศสี่มศห้าที่อุดรพิทยานุกูล ในระดับปริญญาตรีเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงบริหารธุรกิจเอกการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ในระดับปริญญาโทก็คือเรียนศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเอกการสอนสังคมศึกษาค่ะ
อ่าปหนึ่งถึงปสี่โรงเรียนสามัคคยานุสรณ์อ่าตอนนี้เขาเขาไม่มีโรงเรียนนี้แล้วนะอ่าอันที่แล้วทีนี้พอปห้าถึงปเจ็ดนี่จะโรงเรียนบ้านหมากแข้ง อ่ามศหนึ่งถึงมศสามโรงเรียนราชินูสตรีราชินูทิศมศสี่มศห้าโรงเรียนสหศาสตร์วิทยาคารอำเภอหาดใหญ่จังหวัด สงขลา อ่าไปเรียนรามอยู่ปีหนึ่ง ไม่มีตังเรียนก็เลยออกแล้วกลับมาเรียนวิทยาลัยครู ก็เรียนเอกศิลปะไป
ค่ะ
สามสามปีเออสองปีจบปกสสูง อ่าไปสอบบรรจุ ว่าเขาไม่เรียกโอเคก็เรียนปีสามต่อพอปีสามต่อไปสอบเอาปกสไปสอบก็ได้ก็มาบรรจุแล้วก็ไปจบกศบป อ่าของเอกศิลปะเหมือนกันนะคะมาเรียนอะไรนะปริญญาโท <laughs> จำไม่ได้หลักสูตรและการสอนเหมือนพี่ต่องอะนะมาสารคามไม่ไม่รู้อะไรกศอะไรนะ
กศน
แปะเลยเออกศน
กศน
กทม
มันได้นี่ไม่ใช่
ถึงป สี่ ที่โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีป ห้า ป หก จบเทศบาลหนึ่งโพสีม หนึ่งรุ่นแรกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดม หนึ่งรุ่นแรก จนถึงม หก จบปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด จบมีนา สมัครครูเมษาบรรจุพฤษภาสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่จบโท เพราะไปเรียนกับเมียตลอด
<laughs> ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เออเหนื่อยจังเลย ออกกำลังกาย ถึงเวลาออกกำลังกายพอดี เอ่อ จริงๆเป็นคนเกิดที่บ้านหนองเม็กนะคะปเจ็ดนะคะอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองเม็กค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ไปต่อที่โรงเรียนหนองหานวิทยาเป็นหนองหานวิทยารุ่นแปดค่ะเป็นรุ่นที่แปดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จบจากหนองหานวิทยารุ่นแปดแล้วก็เลยได้ไปต่อที่โรงเรียน อุดรพิทยานุกูลนะคะ
ค่ะ
จากจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยครูอุดรธานีค่ะ จบปกสสูงก็สอบบรรจุได้ ไปบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านดุงวิทยาเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะเหนื่อยมากขอโทษนะคะ อ่า อ่า แล้วทีนี้รับราชการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนกระทั่ง
ค่ะ
ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
จริง อ่า จริงๆก็ได้ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน ทางราชการก็เลยให้
โอ้
เอ่อ เป็น สี่สิบสอง ปีค่ะ
ค่ะโอ้ย้
โอ
สี่สิบสองปีเนาะชีวิตรับราชการสุดยอดมากค่ะคุณป้าค่ะ
ค่ะ ยินดี
ราชการ ที่โรงเรียนหนองหานวิทยาเมื่อวันที่ สิบเก้า
ที่นี่
พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ ตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
อ๋อ อยู่โรงเรียนเดียว ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย เพราะว่ามาพบรักกับคนนี้
แล้วและสวัสดีค่ะท่านผอ
<laughs> มาพบรักกับคนนี้ ก็เลยได้แต่งงาน
ค่ะ
ก็เลยปักหลักอยู่ตรงนี้ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ สี่สิบ ปี
โอ้ยสี่สิบปี
สี่เดือน ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบสาม วัน
เออ
เริ่มปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สอบบรรจุได้ที่ โรงเรียนชายประจำจังหวัดปทุมธานีนะคะ คือปทุมวิไล ตอนนั้นอธิบดีโกวิทวรพิพัฒน์ท่านเน้นเรื่องการขายมาก เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวในกรัวนะคะ ท่านก็เลยคิดว่าการทำมาหากินเนี่ยมันน่าที่จะกว้างไปกว่าสายสามัญน่าจะมีวิชาชีพอยู่ในนั้นด้วย ก็เลยบรรจุเรียกบรรจุปทุมวิไลเป็นโรงเรียนแรกที่ขอไปนะคะ ก็ได้บรรจุเลย เพราะบังเอิญสอบได้ที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ปทุมวิไลได้สี่ปีก็สับเปลี่ยนตำแหน่งย้ายมาที่หนองหานนะคะ กับน้องคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคุณครูโสตทัศนศึกษา ครูเดือนนะคะ จันจิราพงษ์ชู มีพี่ชายกับพี่สะใภ้คือคุณครูพิทยากับคุณครูสุภารัตน์อยู่ก่อนแล้วก็เลยเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้อื่นไกลแม้นว่า จะเป็นครั้งแรกที่มาโรงเรียนหนองหานนะคะ ก็มาในฐานะครูผู้สอนนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงหนองหานนะคะ จนเกษียณเนี่ยรวมอายุราชการเบ็ดเสร็จก็คือ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
ราชการครั้งแรกนะคะ ที่โรงเรียนสร้างคอมวิทยา ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิด อ่า อยู่ที่นั่น ยี่สิบแปด ปีค่ะ ยี่สิบแปด ปี ที่ได้ย้ายมาหนองหานก็เพราะว่ามีบุตรชายจะต้องไปโรงพยาบาลทุกวันศุกร์นะคะ ก็ได้รับคำแนะนำจากผู้บริหาร ตอนนั้นก็คือท่านผอ.สารลิขิตชัยนะคะ ท่านแนะนำว่าแบบนี้ก็ต้องขอย้ายเข้าตัวจังหวัดเพื่อที่จะได้ดูแลลูก ก็เลยลองเขียนย้ายดูนะคะ ก็ได้มาที่หนองหานค่ะ อยู่สร้างคอม
อ่า
ยี่สิบแปด ปี แล้วก็มาอยู่ที่ หนองหานวิทยาอีก เก้าปีกับอีก
อ่า
สี่เดือนนะคะ ก็ไม่คิดที่จะย้ายเข้าจังหวัดนะคะ ก็อยู่นี่จนเกษียณค่ะ
ค่ะ
เริ่มมาอยู่ที่โรงเรียนเซกา อำเภอเซกาจังหวัดหนองคายค่ะแล้วก็บ้านจะอยู่อุดรใช่ไหมทีนี้เวลากลับบ้านนี่จะนั่งรถบัสผ่าน ผ่านโรงเรียนหนองหานตอนนั้นโรงเรียนหนองหานจะมีอ่าดอกเฟื่องฟ้าตามตามลายทางมองเข้าไปสวยสวยมากเลย
อ่า ไป ไป อ่า
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเราย้ายเราย้ายมาลงนี่ดีกว่า <laughs> ทั้งๆที่ไม่ใช่บ้านเราอะนะแล้วก็ความจริงอยู่ในเมืองเราก็เขียนลงนี่แล้วได้เลยแล้วแต่นั้นมาก็ไม่ย้ายไปไหนเลย
ค่ะ
จุวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โรงเรียนวัดราโชรส กรุงเทพมหานคร
ไทยกรุงเทพ
แล้วก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนหนองหานวิทยา เดือนมิถุนาพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
รวมอายุราชการมาจนถึงณวันนี้
เออ
สามสิบสาม ปีครับ
โอ้เท่าไหร่
ค่ะ
ว้าว
โอ้เท่าไหร่
ว้าว
เหลืออีกห้าปีเกษียณครับ
อ่า เอาเริ่มคำถามต่อไปนะคะเริ่มคำถามต่อไปนะคะคุณครูแสงจันทร์คะหนูขอถามคุณครูก่อนเลยนะคะว่าคุณครูมีคติประจำใจในการทำงานยังไงบ้างคะจนกระทั่งถึงวัยเกษียณค่ะ
คติประจำใจนะคะ ปกติแล้วไม่มีอะไรมาก มีแต่ ความอดทน เพราะนั้นคติประจำใจจริงๆก็คือความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จของเราก็จะมาตามมาเลย อดเอาเห็นไหม
ค่ะ
อด อดวันนั้นวันนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็มาถึงวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ดีใจ
ค่ะ
วันที่ทุกคนที่รับราชการเนาะ
ค่ะ
ใฝ่ฝันที่จะมาถึงวันนี้
ค่ะ
ก็ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ต้องตามมาสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุดมันก็จะเป็นพื้นฐานของวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในวันนี้ที่ดีที่สุดเนี่ยเราก็ต้องมองอดีตไปด้วยว่าข้อผิดพลาดที่ผ่านมาเราจะเก็บมันมาคิดแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นบนพื้นฐานของวันนี้ทำให้ดีที่สุดจึงเป็นพื้นฐานของวันพรุ่งนี้หรืออนาคตที่ดีกว่าเดิมค่ะ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ รับผิดชอบงานในหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมาย แล้วก็พยายามทำงานให้ดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ออกกำลังกาย ยิ้มง่ายร่าเริง หัวเราะเห็นทุกอย่างมองเป็นบวก อะไรที่เข้ามาในชีวิตคือสิ่งที่สนุกสนาน พอเราทำแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกเรื่องค่อยคลี่คลาย <coughs> โอ้ยเหนื่อยจังเลย
ดื่มน้ำค่ะดื่มน้
อ่ะถ้าคติประจำใจไม่มีเพราะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์
ค่ะ
เลยรู้แต่ว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหนถ้าอยู่ในหน้าที่ทำตามหน้าที่หน้าที่การงานการเป็นครูก็ทำหน้าที่การเป็นครูการเป็นพ่อแม่ก็ดูแลลูกให้ดีหน้าที่การเป็นภรรยาก็ดูแลครอบครัวหน้าที่การเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วม ร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆก็ดูแลเพื่อนฝูงแล้วก็ไม่เอาเปรียบคนอื่นอ่ะอยู่
ค่ะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเออแล้วไปอาจารย์ขุนแผนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขุนแผนบอกว่าคติของแกคือรักเมีย
ก็คือจะถามเกี่ยวกับความในใจนะคะว่าตั้งแต่คุณครูรับราชการมานะคะอยู่โรงเรียนหนองหานวิทยามานี้คุณครูมีความประทับใจอะไรบ้างนะคะกับโรงเรียนหนองหานวิทยาก็อยากจะให้คุณครูได้เล่าความรู้สึกนี้นะคะให้กับทุกคนฟังนะคะ
มาอยู่โรงเรียนหนองหานวิทยาจนปัจจุบันนี้เนาะสี่สิบปีสิ่งที่ประทับใจ ที่สุดเรื่องแรก การที่ครูเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นตัวจัดการ ในการพาพี่ๆน้องๆร่วมด้วยช่วยกันในการจัดทำผ้าป่า ไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าโดม ผ้าป่าซื้อรถหกล้อ คณะครูเราให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นคุณครู ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ร่วมมือร่วมใจกันดีจริงๆ ในตรงนี้
ยิ่งมาทำงานหลายๆปีเข้าเนี่ยหนองหานวิทยาเป็นเหมือนบ้านแห่งที่สอง อย่างอย่างไรอย่างนั้นเลยเพราะว่า อยู่โรงเรียนทำงานนะคะ กลับบ้าน เพราะฉะนั้นชีวิตจะผูกพันอยู่แค่สองที่ มันไม่ใช่แค่ภาระงานทีนี้ในนามหนองหานวิทยาแล้วเรามีผู้ร่วมงานเรามีสิ่งแวดล้อมมันเป็นอะไรที่อบอุ่นผสมกลมกลืนกันออกมาแล้วทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขโดยเฉพาะผู้ร่วมงานที่ดีมันทำงานได้ถ้าพูดภาษาอังกฤษหน่อยนะคะก็คือมัน smooth มากก็คือในแต่ละวันในแต่ละวันมันราบรื่นมันสามารถที่จะพูดจะคุยมันบอกความในใจมันสื่อสารกับลูกๆได้คำว่าหนองหานวิทยาถ้าไม่ได้มาสอนที่นี่เราก็คงไม่ได้มีลูกศิษย์ที่ดีที่น่ารักนะคะแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทั้งบรรยากาศของผู้ร่วมงานและลูกศิษย์ค่ะ
ประทับใจมากสำหรับหนองหานวิทยานะคะ ประทับใจทั้งคุณครูแล้วก็ลูกศิษย์นะคะ พอปีห้าหกได้ป่วย ป่วยอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนเลยนะคะ ก็มีคุณครูหลายท่านได้ไปเยี่ยม เจอกัลยาณมิตรที่ดีมาก มีความอบอุ่น มีความจริงใจนะคะ ทำทุนนะคะ ทุนการศึกษาจะต้องเดินหาครูที่ปรึกษามหนึ่ง ถึงมสามนะคะ ทุกห้องนะคะ ตั้งใจจะทำให้เสร็จภายในสองสัปดาห์ แต่ปาเข้าไปเกือบสองเดือนนะคะ แต่ก็ไม่มีใครบ่นนะคะ ไม่มีใครบ่น ต้องขอขอบพระคุณมากนะน้องกระตั้วหลายคนรู้จักนะคะ เวลาเข้ามาเขาจะไม่อยู่นิ่ง เขาจะวิ่งรอบ แต่ก่อนเรามีสระนะคะ คุณป้านางจำชื่อท่านไม่ได้แล้ว ท่านก็จะจูงแขนลูกมาส่งนะคะ ดีที่ว่าลูกบอกชื่อแม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณป้านางไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คือหนองหานวิทยานี่คือประทับใจทั้งหมดเลยได้รับ ความไว้เนื้อเชื่อใจจากทุกคน ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่การเงินเจ้าหน้าที่งานบุคลากรพนักงานภารโรงทุกอย่าง อาจารย์หลายท่านช่วยช่วยเก็บเอกสารช่วยนู่นนี่นั่นป้าไปนั่นนี่นั่นไปเอานี่มาไปเอานู่นมานะคะอาจารย์แสงจันทร์พรหมารุณ น้องที่มาใหม่คือโหน่ง อย่างนี้เลยสุดยอดอาจารย์แสงจันทร์คุณแม่ <laughs> อุ้ยเอิ้นฉันซะจนเฒ่าคุณแม่ไปเฮ็ดอันนี้มา บ่แม่นเฮ็ดเสียอีกแล้วติ มันก็เสียอีหลีมันเสียแล้วจริงๆนั่นคือ
ค่ะ
คือป้ากล้วยความประทับใจตรงนี้ค่ะเราได้รับความไว้วางใจ เราพูดอะไรไปให้ผู้บริหารฟังในโครงการในโปรเจกต์ใหม่ๆผู้บริหารก็โอเค นู่นนี่นั่นเข้าไปตอดเงาน้ำห้องงอกงอกส่วนเฮาเสียดีหรือบ่ดีก็บ่รู้จักก็ตอดเงาน้ำห้องเอาเบิด นี่คือสิ่งที่ประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
อันพอมาปีนี้ก็คุณแม่ก็สิบ่ได้คุณแม่อีกแล้วเนาะคุณแม่แสงจันทร์เนาะ
ประทับใจครูโรงเรียนหนองหานวิทยาบอกประทับใจมากเพราะว่า ครูโรงเรียนนี้เป็นคนเก่ง แต่ถ้าเก่งและเก่งทุกคนด้วยดูจากการจัดงานอะไรทุกอย่างเนี่ย แค่บอกอะไรมาปุ๊บเฮ้ยจัดพลึบซึ่งจะ ยิ่งใหญ่มากอ่ะ เก่งแม้กระทั่งรุ่นปัจจุบันนี้ก็ยังเก่งนะคะใน นั่นอันนั้นคือสิ่งที่ประทับใจ คือเวลาเรามีปัญหาอะไรในหน้าที่การงานนี้เขา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารหรืออะไรก็ตามที่เขาจะช่วยเหลือเราในเรื่องที่เราจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถึงเวลาอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดูแล ขอบคุณขอบคุณฝ่ายบริหารแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนด้วยนี่คือสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีในการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงทุกวันนี้ยังมีสิ่งที่ดีอยู่ในใจอยู่นะคะขอบคุณมาก
เมียเรื่องเมีย
ๆมานี่มาตอบเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
รักเมียค่ะ
ไม่
ความประทับใจ
มีชื่อเมีย
ความประทับใจรักเมียค่ะ
เป็นห่วงเมีย
สิ่งประทับใจคือ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
ก็
เพื่อนครูในโรงเรียน
หนองหานวิทยา รักกันฉันพี่น้องตามสโลแกนนั่นแหละครับ
ทั้งพี่น้อง
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีแค่นั้นแหละครับ
อ่า
อ่า น้องหาวิทยาชมพูฟ้ารักกันฉันพี่น้องหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งขอบคุณค่ะในเทปนี้
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้คุณครูอ้อยดิฉันมีคำถามคุณครูอ้อยนะคะก่อนที่จะถามคณะอ่าท่านคุณครูทั้งหลายนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ ถามมาเลยค่ะ
คุณครูอ้อยค่ะถ้าเปรียบในตัวของครูอ้อยนะคะเป็นอาหารสักชนิดหนึ่ง
ค่ะ
คุณครูอ้อยเปรียบตัวเองเป็นอาหารชนิดอะไรคะเป็นอะไรคะ
อืม ลาบค่ะ
ลาบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทำไมถึงเปรียบตัวเองเป็นลาบคะ
อ่าสั้นๆนะคะ ครบเครื่องครบรสค่ะ
เออเยี่ยมมากครบเครื่องครบรสนะคะอ่าถ้าเปรียบตัวดิฉันนะคะว่าเป็นอาหาร อ่าอันไหนนะคะแบบไหนดิฉันขอเป็นไข่เจียวค่ะ
ทำไมคะ ทำไมคะ
เพราะว่าไข่เจียวคิดอะไรไม่ออกเจียวไข่ค่ะทุกบ้านต้องมีไข่อยู่แล้วกินง่ายค่ะได้แต่อร่อยค่ะกินได้ทุกมื้อค่ะข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวมาเสิร์ฟนะคะตรงนี้ค่ะอ่ะทีนี้นะเข้าสู่โหมดคำถาม
สุดยอดค่ะ
ถ้าเปรียบนะคะในชีวิตของคุณครูนี้นะคะเป็นอาหารสักชนิดหนึ่งนะคะคุณครูอยากเปรียบเป็นอะไรคะ
อาหารเหรอ น่าจะเป็นส้มส้มตำดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อ่าเวลา เวลาเราทานข้าว นึกถึงอย่างแรกเลย ส้มตำไหมปลาเผานี่ตามมาไก่ย่างตามมานะคะ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ส้มตำดีกว่าค่ะ
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
เอ้ยน้ำลาย
กินได้ทุกชนชั้นค่ะ
น้ำลาย
ขนมจีนน้ำยาก็สามารถอยู่ในชนชั้นนั้นได้นะคะ
ค่ะ
นั่นคือมันเป็นอาหารที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่มีใคร ที่ เกินไปกว่าใครทุกคนเสมอกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอข้าวผัดค่ะข้าวผัดจะกิน
เออ
เด็กจน ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดเราก็สามารถเติมน้ำพริกได้ค่ะ
ค่ะกินได้ ง่าย
เอ
ขอบคุณ
ค่ะกินง่ายค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ ค่ะ
ตอบได้แบบไม่คิดเลย
ค่ะ
เป็นงานที่ตัวเองชอบมากประกวดแล้วได้ที่สองของประเทศนะคะข้าวผัดน้ำพริกกะปิอ่าข้าวผัดน้ำพริกกะปิ
เออ
กะปิเนี่ยมันจะมีแคลเซียม
ค่ะ
โปรตีนโปรตีนจากเนื้อหมูโปรตีนไข่ไข่เจียวแล้วก็ได้วิตามินซีวิตามินซีจากมะนาววิตามินซีจากมะม่วง แล้วก็ได้พริกได้ความสดชื่นจากพริกในพริกมีสารแคปไซซินทำให้ร่างกายตื่นตัว
เอ้ย
ขอให้เป็น ขอให้เป็นข้าวผัดน้ำพริกกะปิ
ซุปค่ะ
ซุปเหรอ
ซุปนี่มันเป็นอ่ามันเป็นการเชื่อมต่อวัฒนธรรมของตะวันตกและของอีสาน
อ๋อ
ชีวิตดิฉันจะอยู่จะอยู่ทั่วทั้งแบบแบบยุโรปตะวันตกอเมริกันแล้วก็อีสาน
เออ
อ๋อสึก
ด้วย
ซุปหน่อไม้
พอซุปเออซุปหัวหอมซุปเห็ดใช่ไหมของเขามีซุปเห็ดของเราก็มีซุปเห็ดนะ
อ่า ค่ะ
สองวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยเออจะไปสไตล์ฝรั่งด้วยสไตล์เราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แซ่บเป็นคนแซ่บแล้วก็นัวด้วย
อ่าค่ะ อ่า อ่า ค่ะแซ่บเออเยี่ยมมาก
แซ่บนัว
ขอเพิ่มค่ะซุปมามี่ซุปมามี่ซุปมามี่
คนข้างๆครับ
เอ้ย
ว่าว่าผมแซ่บ
เพื่อนบอกแล้วว่าเพื่อนเป็นซุป
ว่าผมแซ่บแค่ไหน
อีนี่จะเป็นก้อย นางจะเป็นก้อย
เอาเป็นก้อย
เมียให้นี่สิถ้าเมียให้นี่สิก้อยก้อยก้อย
อ๋อ อ๋อ ก้อยอ๋อ
นางจะเป็นก้อย
อ๋อก้อยจับต้องไม่ได้คุณครูค่ะเราสัมผัสทิพย์เขาเรียกว่าสัมผัสทิพย์ค่ะขอมือหน่อยค่ะ ขอมือเธอหน่อยสัมผัสทิพย์ ถ่ายไปค่ะ
มือตามือ
ค่ะนะคะแต่มือแต่ว่าเราแตะใกล้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวโควิดนะคะอ่าตรงนี้ ค่ะต่อไปนะคะเราจะต้อนรับคนพิเศษอ่าไม่บอกนะคะเป็นใครรอคอยนะคะ
ว้าวว้าว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะค่ะต้อนรับท่านผอค่ะค่ะยินดี
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
นะคะที่ท่านผอได้เข้ามาร่วมอ่าพบปะกับคณะคุณครูผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้นะคะท่านผอมีอะไรจะพูดถึงกับคณะคุณครูทุกท่านคะเรียนเชิญค่ะ
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพบกับรุ่นพี่เนาะ พี่ๆที่เป็นเพื่อนร่วมงานค่ะ ก็ดีใจนะคะยินดีด้วยกับท่านพี่ ทั้งหกท่านเลยนะคะในวันที่สามสิบ กันยายนก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเกษียณอายุราชการคิดว่าวันที่หนึ่งคงไม่มีใครหลงที่จะแต่งตัวมาลงเวลา
ขอ ขออนุญาตไปส่งพ่อพ่ออยู่นะครับท่านผอ
ปรับนิดนึงนอนตื่นสายๆก็ได้ค่ะนอนตื่นสายๆก็ได้นะคะรู้สึกประทับใจค่ะประทับใจ พี่ๆทุกคนนะคะพี่ๆทุกคนให้ความร่วมมือในการทำงานทุกอย่างทุกด้านเป็นอย่างดีต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านอุทิศเวลาอุทิศความมุ่งมั่นความพยายามให้กับ นักเรียนให้กับคุณครูให้กับน้องๆเป็นอย่างดีเป็นที่ปรึกษาเป็นอย่างดี จริงๆแล้วเราก็รู้สึกเสียดายนะคะเราก็จะเก็บเอาความทรงจำที่ดีๆเหล่านั้นไว้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยป้องคุ้มครองให้มีวรรณะสุขะพละกิจการหรืองานต่างๆมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สิ่งที่ประเสริฐดีงามทั้งหลายทั้งปวงได้ประสบให้กับทุกท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดรธิดาวันนาคเกษมเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้มาพบปะร่วมกับท่านคุณครูผู้เกษียณทุกท่านนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะอำลา จากคณะคุณครูทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ป้ากล้วยปิดไมค์ด้วยค่ะหนูไม่ได้ยินเสียง
ไขว้ไปนะคะมือไขว้ขาไขว้ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยคุณป้ากล้วยค่ะหนูเหนื่อยแล้วค่ะปิดเสียงนิดนึงค่ะป้ากล้วยค่ะ
สู้เขา อย่าหยุด อย่าหยุด
ติดเป็นไรหนูกดไม่
ยิ้มไว้
โทรเอาโทรเอา
เอียงตัวได้เป็นของแถม
ปิดแล้วค่ะ